What the? Huh? Show yourselves! Who summons the master of the Yellow Lantern Corps?
I know fear is your ring's thing, but love will conquer all.
Love will not stop the monster that is fear!
I love disappointing you, Sinestro.
Oh, feel my unbound fury!
You're always so angry, Atrocitus. Saint Walker, help me!
Um, my ring's power is the power of hope, but it can only really help a Green Lantern.
Oh, I love Hal. Is he coming?
We now have you outmatched. Tell us why you brought us here.
For stuff! That's why I'm here. Indigo One, get this thing off me!
I understand and sympathize, Larfleeze, but we did not bring you out here.
Wait a minute. If none of us are responsible for bringing us out here, then who is?
That would be me.
You sure Killer Croc went this way, Batman?
He broke into the city records office just back that way. And then he had lunch right here.
Are you sure it's a good idea to follow Killer Croc into a sewer?
อือฮึตอนนี้ผมกลับมาแล้ว หลังจากที่ผมไปโกงฟูดมานะครับ ได้หลายอย่าง เปิดครับพี่ โรบินก็ไม่มีครับ เอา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 ดูเลยทำอะไรได้บ้างตอนนี้ จอมาดูที่รวบรวมขยะมารวมร่างกันจนได้แล้วไง
Nice! Time to clean this place up a little.
แกมมาครับ ส่วนใหญ่เราก็เรียกว่าตัวดูดฝุ่น ง่ายดีไหมล่ะ
Bat-Mite.
Oh, I almost scared myself on that one.
จ้าจ้าไม่ใช่ว่าถ้าเห็นเราไม่น่ารำคาญนะ มันก็นะ แต่มันทำให้เราเล่นสะดวกขึ้น ทนทนไปแล้วกันนะจ๊ะน้อง ฟิวดูดครับ เอาไว้ตกเฮ้ยจนได้ ทำไงให้ตก อยากให้มันฝ่ายรถเดียวเราได้ไปเลยนะ มันคงดีวันนี้ ไม่ค่อยชอบเลยไอ้ตัวชุดแบบเนี้ย มันดูรู้สึกลำบากระบนนิดนึงนะครับ ดูเลยแพ็กแมนจู้เออแขนข้างเดียวทำได้ไงเนี่ยฮะ ถามจริงๆเถอะ เจ้าไม่ใช่ซูเปอร์แมนสักหน่อย เป็นแพ็กแมนแค่เป็นแค่เป็นแค่แพ็กแมนผู้ชาญฉลาดแพ็กแมนมูลปืบจู้นักแกะรอยนะครับตัวนี้ เออแขนข้างเดียวแกเออโชว์เทพทุกที ชุดนี้ไม่เท่เลยอ่ะอืมงงตั้งนานทำไมยังไม่ได้
Hey, you did it!
You sound surprised.
ต้นตัวไปไม่ได้ได้ไงฮะถามจริงโอ้เฮ้ยเออว่ายน้ำเล่นอีกแล้วทำได้ล่ะ ดูทำได้ไหมทำได้ก็บ้าละในมาฝึกแค่อัดอากาศยิงเท่านั้นแหละโหหรือชุดแบ็กแมนธรรมดามันจะทำได้กันแน่นะ น่าจะลอง เพราะเขาคือแบ็กแมน ชุดมันเท่นะร่างแรกเนี่ย แต่มันทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ <laughs> ชีวิต
Your suit should protect against that toxic slime, Robin.
Fine, but you're paying for my dry cleaning. Hey, this place is still damaged from the last time we fought the Joker.
There was a lot of senseless destruction that day.
Ha! I got this one.
ทำไมยิงไม่ ถึงวะ
Maybe with a little help?
งงโคตรอืมชีวิตเกมมันต้องทำลายเพื่อหาเป็นทางชินกับเกมแบ็กแมนไปนิดนึงนะครับ หาเป็นทางเอา ลืมไปเกมนี้มันต้องทำลาย แล้วก็ทำลาย แล้วก็ทำลาย เกมนั้นมันต้องใช้สมองครับ เกมนี้ต้องทำลายเพื่อหาเป็นทางไป เอาง่ายดีเนี่ย เฮ้ยจะบ้าพลังพักหน่อย โถ่เอ้ย ไปไปไป เจอทางจับพี่ รู้หน้าปะโถ จุ๊บ โห อีกแล้วข้างเดียวอีกแล้วแรงเยอะมาก
Well, I guess a little more destruction won't hurt.
Let's just get going.
ตามมาเร็วเข้าโรบิน อย่าอึดอัดยืดยาด คิดถึงภาคอะไรสไปเดอร์แมนเลยตอนนี้เล่นเกมแบ็กแมนอยู่คิดถึงสไปเดอร์แมนเถิดแบบงั้น นี่ไงแบบเออแบบเนี่ยตรถไฟ แรงมาก ในเกมมันก็ใช่ว่ามันไม่มีนะ หรือเราเล่นเกมเราค่อยเล่นใหม่ทีนึงเนี่ยเออก็น่าอันยังก็ได้อยู่นะ เรื่องมากนะมึงเนี่ย แต่ผมยังไม่เคยเล่นในคอมแล้วมาอัดอีกทีหนึ่งนะเพ่ มันก็ลำบากอะนะ อะไรเนี่ยฮะ ไปพี่เฮ้ย เออเยี่ยม มานี่เร็วเร็วเร็ว เร็ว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  เออ เผื่อไว้ใช้ได้ครับในอนาคต มั้งนะ
Careful, Robin. Those hatches look a little slippery.
ปุ๊บ ปุ๊บ ผมเห็นฉลามใช่ไหมนั่นนะฮะ
Help!
มาช่วยแล้วครับ
Hello, I'm T V's Adam West.
เราก็ช่วยเขายังไงดีวะเนี่ยฮะ
Don't suppose you could lend me a hand?
เออ โรบินอยู่ไหน ไม่เจอคนที่ต่อยเล่นเลยฮะ จริงหน้าเป้า น่าเบื่อจริงเลย
Hello, I'm T V Zappa.
เกมผมเกมที่แล้วมันต่อยรัวๆ
Don't suppose you could lend me a hand?
ชีวิตเอาความมันเข้าว่าครับเงี้ย อะไรระวังลื่นเหรอ มันไม่ลื่นหรอก โอกาสลื่นแค่เก้าเอ่อสิบเปอร์เซ็นต์ที่ก็ลื่นได้ทั้งชีวิตคนเราอะนะ หรือไม่บางคนก็โชคดีไปเลย ไม่ลื่นเลยสักครั้งหนึ่งในชีวิต ผมก็เคยลื่นนะ หลายรอบด้วย โอ้ย เจ็บ ปวด โห ข้างเดียวก็ มีอะไรเฮงชากล่ะ ไม่น่าพูดเลย คินแล้วคอกต่างหาก กลับบ้านได้เปล่าวะเนี่ยฮะ ดีนะโรบินที่เราซ่อนตัวอยู่ นายไม่ได้ซ่อนแต่ฉันซ่อน ฉันไปละ เขามา
I'm wondering if maybe we should start going after the criminals who live in the good neighborhoods.
Robin, look, I know you're scared, but we have a job to do.
Hey, who said anything about being scared?
Huh?
That doesn't freak you out?
Bats and rats aren't so different.
You're not actually a bat.
You'll come to learn emotions are a weakness. Crime fighters can't afford to give in to them.
Look, just because I get scared doesn't mean I can't fight crime.
Looking for me.
หนีไปอีกแล้ว
Uh, is it just me, or does Killer Croc seem a little bigger than before?
The bigger they are, the harder they fall.
Thanks! Yeah, that old cliche makes me feel so much better.
อืม ชักรำคาญ ได้นะครับ เฮ้ย คือมันยังไม่ใช่เวลาไง ถ้าใช่เมื่อไหร่เดี๋ยวเขาเปิดให้อีกทีหนึ่ง
Gah, Bat loser and bird brain again? You won't catch me.
อืมเป็น
We'll see about that, Killer Croc.
ราชัน ของหนองน้ำจริง ด้วยไปแล้ว
It's time to face justice.
Yeah! What he said.
โห
Ha! Good thing I have friends in low places.
ไม่เห็นมีนี่
Get 'em!
เราเจอแล้ว
Robin, we need something to take him out. Let's look around.
I'm gonna smash you real good.
Something to catch a giant crocodile. Oh, crikey.
อะไรทำร้ายโรบินเหรอโห
Come here, rodent.
ก็เอาอ่ะยังเก็บไม่ครบเลยเนี่ยปาปิบแล้วครับปากคีทีนะแบ็กแมนแป๊บหนึ่ง
That should do it. We need to hit him when he's vulnerable.
โอ้ยยิง
We've got you now!
Robin, no!
Well, at least I wasn't scared.
No, you were proud of yourself, which is also an emotion.
I learned so much in this job.
I got the sewer maps.
That layman Slobbin were here, and I didn't get to say hello.
I thought we were on a tight schedule, Joker.
Hey, I got us all out of Arkham Asylum. Can you blame a guy for wanting to enjoy the moment? Stop and smell the roses? Ah.
Something down here stinks.
Me not stink.
I think she was talking about the sewer, Grundy.
ร้อยครับพี่ มันแน่อยู่แล้ว ตัวละครเพียบ